นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตเม ทานัง
วัตเม ทานัง
ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
นิพพานะปัจจโย โหตุ
นิพพานังปัจจโย โหตุ
ผู้ข้าทั้งหลาย
ผู้ข้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
ขอให้เป็นไป
ขอให้เป็นไป
เพื่อประโยชน์พระนิพพานเบื้องหน้าโน้นเทอญ
เพื่อประโยชน์พระนิพพานเบื้องหน้าโน้นเทอญ
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
โทสกา
โทสกา
โทสกานิ
โทสกานิ
ปะริวารานิ
ปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
โทสกานิ
โทสกานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
ญาตกานัญจะ
ญาตกานัญจะ
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวาย
ขอถวาย
ของ
ของ
ของทั้งหลาย
ของทั้งหลาย
ทั้งบริวารเหล่านี้
ทั้งบริวารเหล่านี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้เป็นประโยชน์
ให้เป็นประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ผู้ข้าทั้งหลาย
แก่ผู้ข้าทั้งหลาย
แก่ญาติๆ ทั้งหลาย
แก่ญาติๆ ทั้งหลาย
รักขันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา รักขันตุ สัพพเทวตา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิโสกา จะ นิพภยา รักขันตุ สัพพทาติ เอาหลายต่ออันเพิ่นขังไว้
สา
ททันตุ ทั้งสองฝั่งล่ะ
สาธุ
ฝั่งไทยกับฝั่งลาว
ครับ
ฝั่งจีนนี่บ่ล่ะ
แม่นครับพ่อครับ <laughs> ฝั่งจีนนำครับ
มาหลายแท้ มาเหมิดตัวกันว่างั้น
ครับ มาเบิดเลยครับ ปู่ครับ
จี้กงก็มา
โอ้ จี้กงก็มา สาธุ
ยูนิเวิร์สก็มา โว้ย มาเหมิดตัว <laughs> นึกว่ายูนิเวิร์สทั้งหลาย เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกอยู่ ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาเงินให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
ปรารถนารถก็ให้ได้รถ
สาธุ
ปรารถนาที่ก็ให้ได้ที่
สาธุ
อันปรารถนาเครื่องบินบ่เอาซ่างเถาะ
<laughs>
อายุ วัณโณ สุโข พลัง
สาธุ